ที่ผมพูดนี่ถ้าคิดว่าไม่มีหลักฐานเนี่ยก็เรียกผมไปได้นะแล้วก็ไปถามคุณปีมารากุลได้คุณปีรู้ดี
เออ
เพราะทหารเนี่ยกับตำรวจเนี่ยทำไมผมจะไม่รู้จัก
อืม
เรารู้จักที่ดีก็เยอะ ที่เขาอยากทำดีก็มาก
อืม
แต่ระบบการเมืองผมถึงเห็นด้วยว่าปฏิรูปเถอะ
อืม
เพราะว่าเขาอยากทำดีแต่เขาไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้เนื่องจากไอ้นักการเมืองเนี่ย
อืม อืม
โดยตำแหน่งโดยฐานะมันไปรังแกเขา
อืม
ถ้าเขาไม่พเนาพนอนะเขาก็ไม่ได้ขึ้นนะ
อืม
คุณโสพลไม่มีทางเลยนี่คือระบบที่การเมืองเนี่ยมันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับระบบราชการมากจนกระทั่งระบบราชการกลายเป็นต้องเอาใจนักการเมืองแล้วก็ต้องไปคอร์รัปชันให้นักการเมืองเพราะงั้นข้าราชการหลายคนติดคุกแต่นักการเมืองไม่ติดคุกไง
อืม อืม อืม
มีนักการเมืองกี่คนล่ะคุณโสพลที่ติดคุกมีพระรักเกียรตินี่
คนเดียว
พระรักเกียรติบอกในประเทศไทยเนี่ยมีเมื่อก่อนมีรัฐมนตรีเกษตรอีกคนหนึ่งเป็นทหาร
นานแล้วนายนี่สมัยสมัยจอมพลสฤษดิ์อ่ะ
ใช่
สมัยเสี่ยสมเกียรติไอ้
อ่า
กินป่านั่นสมัยกินกินป่า
นั่นแหละกินปลานั่นมีคนเดียวที่ติดคุกถูกไหมฮะเป็นพลเอกถูกไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
แต่ที่มาผ่านมาไม่เคยมีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
นักการเมืองไม่มีติดคุกเลยพวก
ไม่มีแต่ข้าราชการโดนไปหลายคน
โหเยอะ
เพราะว่าไปทำให้เขาไง
ใช่
แต่นี้ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ปฏิรูปข้าราชการกับราชการให้เป็นอิสระนะแล้วข้าราชการมีหลักยืนที่มั่นคงนะ
อืม อืม
ผมว่าอันนี้จะลำบาก